สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ Toffgun Pilot มา แฟมนะคะ บินอีกครั้งหนึ่งตอนเช้า บรรยากาศก็ไม่ร้อนดีนะคะหกโมงเช้า เดี๋ยววันนี้ Touch and go นะคะ รอบสนามบินดอนเมือง เจอกัน two one left นะคะเนี่ยนี่โรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะ Good morning ครูอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งเก๋ๆ นี่ข้างสนามบิน เดี๋ยววันนี้ขึ้นลำหนึ่งห้ากันนะจ๊ะหนึ่งห้านี่ ซีเก่าตั้งแต่โซโล่นะคะ โซโล่ลำ ครูแบกล่มมาให้ด้วย ขอบคุณค่ะ วางก่อนเลย
สนับสนุนช่อง Toffgun Pilot ง่ายๆนะคะ โดยการสั่งซื้อนี่ค่ะ Patch Top Gun Pilot นะคะ สั่งทำแค่จำนวนจำกัดนะคะท็อปสั่งมาแค่ร้อยชิ้นเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คุณจะเอาไปติดชุดบินหรือว่าติดเสื้อติดกระเป๋าที่มันมีตีนตุ๊กแกแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ในเซตนะคะมี patch หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วท็อปก็แถมสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์โลโก้ Toffgun นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวการ์ตูนของ Toffgun Pilot นะคะ นี่เซตนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ แล้วก็ทุกวันนะคะที่ท็อปไปส่งของนะ ท็อปจะแถมนี้ด้วยนะคะ random แจกผู้โชคดีต่อวันนะคะ วันละหนึ่งท่านก็คือหน้ากาก Toffgun Pilot นะคะ นี่ใส่ดีมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของท็อปเองนะคะ สายปรับได้แล้วก็ผ้าข้างในนะคะ ผ้านุ่มมากนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้กลิ่นเหม็นด้วย เป็นผ้าที่ใส่ดีนุ่มไม่ระคายผิวแล้วก็ไม่เหม็นด้วย มันดีมากดีจริงๆ ท็อปใส่ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโลโก้ Heng's Garage นะคะ โอเค ถ้าสนใจก็สั่งได้นะคะ
Test test หนึ่งสองสาม
Test ครับผม
โอเคชัดเจนนะ
โอเค
โมงแล้ว
เย้
ดอนเมือง Ground Sunny two seven สวัสดีค่ะ
Sunny two seven ground go ahead ครับ
อ่า ค่ะ
Touch and go over engine request taxi ค่ะ Sunny six two seven
Ground Control Lucky ห้าศูนย์ขอเช็ควิทยุครับ
ไป
Lucky ห้าศูนย์ชัดเจนครับ
ลุย
ขอบคุณครับ
เซตศูนย์ไป ไฟโทรเช็คเคลียร์หมุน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 
Ground Control คาร์บอยสามหนึ่ง หก radio check ครับ
Big นี่ปิด ไฟเข้าซีเวตโบส
ชัดเจนครับ
trim set for take off
ตึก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 
trim เข้ามา trim มาอีก trim มาอีก ให้ไฟดับอีกห้าที ดับไปละอีกห้าที
Sunny two seven confirm transponder on
ลาว transponder on ครับ Sunny two seven
Sunny two seven approaching uniform.
Two seven contact tower wait one ครับ
ดอนเมือง Tower Sunny two seven approaching uniform.
Sunny two seven line up to left.
Line up two one left Sunny two seven. Sunny two seven ready for departure.
Sunny two seven airborne left turn report left downwind ครับ wind two zero zero degree four knots to left clear for takeoff.
Airborne report left downwind clear for take off runway two one left Sunny two seven.
ควงไฟ control หน่อย ไปค่อยๆเติม power ไปช้าๆไปไปเลยหกโมงห้าที
Speed อะไร sixty knot โอเค
trim ไว้สามทีโอเค กันเข้าขวานิดนึง
ตึก
อ่า โอเค มองเห็นเส้นขาวไว้
ค่ะ
ยี่สิบหกสอง
อ่ายี่สิบเจ็ดแล้วกันอ่าพอแค่นี้พอ
ค่ะสองพัน
อ่าพร้อมสองพัน หกพยายามปรับให้
Landing light on
ถ้าน้องเครื่อง
เย้ โอ้ Speed ห้าร้อย Approaching one thousand
ไป
Left downwind นะ Sunny two seven left downwind touch and go
Ready two seven wind two one zero degree four knots two one left clear touch and go report left downwind.
Clear touch and go report left downwind Sunny two seven ห้านิ้วที่หัว
อ่ามาสิบเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
อ่า กลับ มา
English with fly Landing light on ปีกขาร้อยเหมือนห้ามแบบ ให้หัวรอด
กลางบ่อน้ำก็เลี้ยว
บ่อน้ำเลี้ยวซ้าย
ลงมาหน่อยพอดีมาสูงไปนิดนึง
ค่ะ
อ่า ลงสนามอย่าลืมตอนเงยหนึ่งเงยสองเงยขนาดเนี่ย
ค่ะ
ดูพื้นนิดนึงถ้ามันใกล้ๆพื้นแล้วเงยขนาดแล้วมองไกลๆท้ายทางวิ่งไว้แล้วก็เงยรับ พอมันตกก็เงยรับตกก็เงยรับ พอเราทัดผ่าน idle แล้วก็โฮนหัวไว้นิดนึง
เรามันสายแอร์โชว์
<laughs> อ่ายกขาเติมมาหน่อยอ่า
ค่ะ
ยกมานิดนึง อ่าโอเค
ค่ะ
จี้สองหนึ่งไว้เห็นไหมเห็นเลขสองหนึ่งไหม
ที่สอง
ดึงขึ้นมาอีกนิดนึงอ่าโอเคตัวทับเส้นขาวไป
ค่ะ
อ่าโอเค
ตรงไหม
เนี่ยประมาณนี้ผ่อน power นิดเดียวแล้วก็มองไกลไว้ อ่าค่อยๆเงยฟึบนิดหนึ่งอ่าค่อยๆเงยฟึบมองไกลปะ
ค่ะ
ให้เหมือนปิดท้ายทางวิ่งไว้เงยขึ้นมาอีก อ่าค่อยๆโรย power เงยรับค่อยเงยรับเงยรับเงยอีกเงยอีกนิดนึงอ่าแล้วถ้าใส่เลือดด้วย อ่า ค่อยยกค่อยๆยกอ่าไม่เป็นไรเดินเท้าซ้ายเข้าเส้นขาวก่อน
ค่ะ
โหนหัวไว้โหนไว้ยกไว้ อ่าเดินเข้าไว้ อ่าก็เดินแล้วก็ปะ
มีรันเวย์เหลือเยอะแยะ <laughs>
ยกเลย
I've got some feelings that I've kept inside. Tell me your reasons for leaving me behind. I've got something I don't need to hide. Struck by lightning, you and me collide. I'll keep swimming right across the sea. Won't stop dreaming of what we could be.
ตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบ บินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เช้านี้บินเบาๆพอ touch and go สี่ตุ๊บ ก็เดี๋ยวไปใช้ชีวิตกันต่อนะคะวันนี้
I used to be ashamed, alone and just afraid, in misery.
ขยะร่วงนะคะ
But I leave it all behind.
ขึ้นรถ ได้
I've got a brand new mind. When you're with me, I've got something I don't need to hide. Struck by lightning, you and me collide.
สนับสนุนช่อง Toffgun Pilot ง่ายๆนะคะโดยการสั่งซื้อนี่ค่ะ
I'll keep swimming.
Patch Toffgun Pilot นะคะ สั่งทำแค่จำนวนจำกัดนะคะท็อปสั่งมาแค่ร้อยชิ้นเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คุณจะเอาไปติดชุดบินหรือว่าติดเสื้อติดกระเป๋าที่มันมีตีนตุ๊กแกแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ในเซตนะคะมี patch หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วท็อปก็แถมสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์โลโก้ Toffgun นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวการ์ตูนของ Toffgun Pilot นะคะ นี่เซตนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ แล้วก็ทุกวันนะคะที่ท็อปไปส่งของนะ ท็อปจะแถมนี้ด้วยนะคะ random แจกผู้โชคดีต่อวันนะคะ วันละหนึ่งท่านก็คือหน้ากาก Toffgun Pilot นะคะ นี่ใส่ดีมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของท็อปเองนะคะ สายปรับได้แล้วก็ผ้าข้างในนะคะ ผ้านุ่มมากนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้กลิ่นเหม็นด้วย เป็นผ้าที่ใส่ดีนุ่มไม่ระคายผิวแล้วก็ไม่เหม็นด้วย มันดีมากดีจริงๆ ท็อปใส่ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโลโก้ Heng's Garage นะคะ โอเค ถ้าสนใจก็สั่งได้นะคะ